ค่าไม่ได้นะคะ คนที่เขาตั้งค่าไม่ผ่านเนาะ แต่ของยายเลยอ่ะยายเลยเข้าไปดูอะจ้ะมันดาคุณกวางแม่นาลีพี่พวงทอง คุณบรรลือยายเสถียร หกท่านอะจ้ะวันนี้เนาะไปครับ ทักทายคุณบรรลือไปก็ได้นะคะคุณยายเสถียรเนาะคุณบรรลือก็จบไปแล้วนะคะแต่ก็ท่านเก่งนะคะท่านมี ได้จ้าแม่นาลีฟังอยู่ก็ได้เนาะฟังไปด้วยตอบคอมเมนต์เพี้ยนไปด้วยใช่ไหม <laughs> ยายเลยก็เหมือนเหมือนบังนะคะ อยู่ บนรถ ไม่สะดวกเปิดเสียงออกไปไหนคะคุณพี่เนาะไปไหนจะว่าว่าเมื่อไหร่มันจะปังมาเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะท่านที่ยังจบและไม่จบเนาะท่านที่แหละอย่าเลยถึงใช้บ้างไม่ใช่บ้างนะคะแม่นาลีเนาะ แม่นาลีมีความรู้อะไรไหมมาแบ่งปันกันก็ได้นะคะ ได้จ้ะแม่นาลีเนาะ รอรอเราให้ไปให้กำลังใจใช่ไหมเดี๋ยวยายเลยก็ไปเหมือนกันนะจ๊ะยายเลยจะไปบ้านคนทุกท่าน ไปตามที่ระบบจัดให้เราอะจ้ะ เราก็ต้องมาทำงานให้ครบเนาะครบเครื่องมือของระบบ เอ ไอ อะจ้ะจ้ะ มาทักทายพูดคุยกันไปนะคะแลกเปลี่ยนความรู้กันไปเนาะเพราะ มากทมบ้างก็ได้มาแวะ มาแวะบ้านปีชาบ้างก็ได้นะคะคุณพี่ถ้ามาแถวนี้เนาะมันก็จะอยู่ถนนสายเมื่อวานนะโทรศัพท์อย่าเลยน็อกอะจ้ะ น็อกไปหนึ่งเครื่องนะคะพอดีโทรศัพท์อย่าเลยมี มี มีสามคุณล่าหลักจริงกำลังรับชมเนาะ สวัสดีค่ะคุณล่าหลักจริงเนาะสวัสดีทักทายจ้ะ ไม่ไม่ แม่นาลีทานข้าวหรือยังคุณพี่พาคุณคุณยายมาหาหมออีกแล้วเหรอคะหรือว่ามาเที่ยว แล้วก็คุณบรรลือด้วยนะคะคุณบรรลือก็จบแล้วเนาะแต่คุณยายเสถียรอาจจะยังไม่จบเนาะแม่วานบอกว่าไปลบไปลบจะโผล่ออกตรงนั้นเนาะตรง ตรงที่ในคลิปของเราในสตอรี่อะจ้ะ ขอบคุณนะคะแม่นาลีมีครั้งอะยายเลยจะเอาหนึ่งชั่วโมงจ้ะมันช้าเนาะมันมันนานนะจ้ะมันก็เสียเวลาตรงนี้เนาะเราไลฟ์เราก็ไม่ได้คะแนนอะไรไปเนาะเราแค่ไปยืนยันตัวตนเนาะอาจารย์มาเนาะเราก็ไม่รู้ว่าไม่จำอ่ะจ้ะ ขอตัวไปขึ้นไลฟ์ก่อนนะคะได้เลยค่ะได้เลยคุณยายเสถียรเนาะ ตัวตนประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคนเนาะยายเลยก็จะไม่ ไม่นานแล้วนะคะทุกคนเอาแค่ครึ่งชั่วโมงก็พอเนาะเร็วแล้วนะคะ แต่ไม่ผ่าน stream แต่ผ่านเร็วก่อนนะจ๊ะ แต่มีเพื่อนบอกว่าถ้าคลิปดำให้ไปลบออกหมดเนาะก็ยังมาพบปะเพื่อนๆให้กำลังใจเพื่อนๆเหมือนเดิมมาจ้ะ ตราบใดเนาะเรายังไม่ปังอ่ะจ้ะ ไม่ชนะนะเนาะถ้าเรายายเลยไปดูสตอรี่ของยายเลยนะมันก็บอกว่าไม่มีรายการแต่ก็มันไม่มีจุดที่สีสีน้ำเงินนะคะ เราเราจะไปลดด้วยนะคะ ขอโทษขอโทษขอโทษด้วยที่ผ่านแล้วเนาะก็ไปดูพระโคให้กันนะคะ ทุกคนเนาะคุณคุณชายใหญ่ท่านก็ผ่านแล้วเนาะทำกันไปนะคะแม่นาลีเนาะเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมอ่ะจ้ะน้องกวางก็เช่นกันเนาะเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมอ่ะจ้ะเพื่อนๆเราในเร็วเนาะ <laughs> เพื่อนครบหนึ่งหมื่นหรือยัง การที่มีเพื่อนเนี่ยยายเลยก็อยากจะรู้ตรงนี้เหมือนกันเนาะว่าก็ไม่แนะนำยายเลยได้นะคะคุณชายใหญ่เนาะ ยายเลยก็ขอโทษด้วยจ้ะที่ว่าก็นึกว่ายังไม่ผ่านกันเนาะปังเรามาตอบคอมเมนต์เพื่อนไม่ทันเนาะน่าจะจะหายจากกัน <laughs> ความฝันเนาะความฝันไว้ก่อน การที่เราไลฟ์สดก็เหมือนกันเนาะมันมายืนยันเรามายืนยันตัวตนนะจ๊ะเพื่อลบล้างเขาละ <laughs> ขอบคุณนะคะที่มาทักทายเนาะถึงจะอยู่บนรถเนาะก็มาทักทายยายเลยอยู่ก็ไปแต่งงานเนี่ยไอ้เมฆอะจ๊ะ คุณล่าไม่ไปเหรอคะไม่ไปแต่งงานเหรอคะ <laughs> บวกจากเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ แต่ต้องการกำลังใจด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แต่ก็เล่นอยู่ใช่ไหมไม่ไลฟ์สดก็ได้จ้ะยายเลยก็เห็นบางท่านเนาะก็ลงคลิปยาวเยอะๆนะคะคุณชายใหญ่เนาะ ถ้าถ้าเราลงคลิปยาวเยอะๆฟังนะคะ อยู่ บนรถ ไม่สะดวกเปิดเสียงออไปไหนคะคุณพี่เนาะไป ไม่เป็นไรเนาะตั้งหน้าเริ่มต้นใหม่ก็ได้คุณยายเป็นกำลังใจให้นะคะคุณยายเสถียรเนาะ เป็นกำลังใจให้จ้ะคุณยายเสถียรยายเลยไปได้ยินคุณยายเสถียรพูดเนาะเมื่อวานนะจ้ะยายเลยก็ใจหายด้วยเนาะ โอ้ยว่าทำไมคุณยายถึงไปลบโอ้ยสงสารคุณยายจังเลยเนาะ อุตส่าห์ไลฟ์มา <laughs> อุตส่าห์อุตส่าห์ไลฟ์มาใกล้แล้วใช่ไหมคุณยายตอนนั้นน่ะที่คุณยายบอกว่า เนาะก็มีแต่คุณพี่นี่แหละรีบมา <laughs> ขอบคุณมากนะคะคุณพี่สวัสดีค่ะอย่าเลยสวัสดีเช่นกันเที่ยวไหนคะวันนี้เนาะ คงจะไปกันหลายคนหลายท่านเนาะไม่สะดวกอะจ้ะขอบคุณมากๆนะคะคุณพี่เนาะ บางทีก็เปิดดังก็ไม่ได้นั่นแหละจ้ะมากทมอ๋อคุณพี่มาเที่ยวกทมอีกแล้วเหรอ อ๋อ ดีจ้ะคุณพี่เนาะมาเที่ยวกทม ขอให้หายไวๆนะคะคุณยายเนาะขอให้คุณยายมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงอะจ้ะ นะคะคุณพี่จะได้ข้อมูลตรงนั้นคืนมาหรือเปล่าจ้ะ เพราะอะไรก็อยู่ตรงนั้นหมดอะจ้ะเคียงนั้นเนาะ อันนั้นเป็นเป็นเคียงตัวจริงเลยนะคะเคียงตัวอ่าโอ้ยอย่าเลยไม่ได้ไปแวะบ้านคุณยายเสถียรเนาะวันนี้ก็เหมือนเดิมใช่ไหม เมื่อวานอะแวะเข้าไปเนาะโอ้ยสงสารคุณยายมากอะจ้ะ ที่ว่าเมื่อวานนะโทรศัพท์อย่าเลยน็อกอะจ้ะน็อกไปหนึ่งเครื่องนะคะพอดีโทรศัพท์อย่าเลยมี มี มีสามไม่รู้ว่าคลิปจะปังเมื่อไหร่เนาะอยากให้พี่ปังๆเหมือนกันอะจ้ะแต่ก็พยายามพัฒนาตัวเองไปเนาะ เห็นชู้ๆไปจ้ะลองไลฟ์ดูบ้างเนาะเราไม่ชอบก็ไม่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับอะไรนะอ่ะ ยายเลยคิดว่าเขาเป็นคนดังเนาะเมื่อวานได้ยินกูรูท่านหนึ่งบอกว่าถ้าเราจบทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ใส่ได้อะจ้ะเสียงเพลงเนาะ เลยไปหาเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณยายนาลีนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่แวะเข้ามาหายายเลยนะ การที่เราไลฟ์สดก็เหมือนกันเนาะมันมายืนยันเรามายืนยันตัวตนนะจ๊ะเพื่อลบล้างก็สวัสดีเพื่อนร่วมห้องเช่นกันนะคะทุกคนเนาะ ผมผ่านแล้วครับอ๋อ <laughs> ดีจังเลยผ่านแล้วขอออกไปข้างนอกนะคะ คุณชายใหญ่ไม่รู้ว่าอยู่รับชมจากที่ไหนเนาะคุณชายใหญ่เนาะอยากรู้จักอะจ๊ะ นั่นครับ ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวยายเลยกั้นคอมเมนต์ให้ก่อนเนาะ ขอบคุณค่ะ เวลายายเลยไปตอบไลฟ์สดเนาะไม่เห็น เล่นครับ อ๋อเล่นเล่น ทำกันไปนะคะแม่นาลีเนาะเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมอ่ะจ๊ะน้องกวางก็เช่นกันเนาะเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมอ่ะจ๊ะเพื่อนๆเราในเร็วเนาะความสุขครับเนาะ คุณ คุณบรรลือทักทาย ทักทายยายติดดำออกเนาะแล้วก็ นาทีลดไปเยอะมากแบบเนี้ยจ้ะเหลือนิดเดียวเนาะ ใกล้แล้วนะคะนี่มันได้สี่สิบเอ็ดนาทีจ้ะแม่นาลีเนาะ <laughs> หรือเราเราจะลงแค่นี้ก็ได้เนาะทุกท่านเนาะเราส่งคลิปเท่าไหร่เราก็ส่งเท่านั้นนะจ๊ะ ตามเวลากำหนดเนาะ <laughs> ของเราอะจ้ะ เผื่อเราทำผิดอะไรนะคะคุณชายใหญ่เนาะ เราทำผิดอะไรระบบจะได้แก้ให้อะจ้ะการที่เราฟองทองด้วยนะแล้วก็คุณนาลีด้วยเนาะขอให้มีสุขภาพร่างกายกันแข็งแรงแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่จนเนาะเราจะได้อยู่ดูกันไปนานๆสุขครับเนาะ คุณ คุณบรรลือทักทาย ทักทายยายทีมันก็ ถ้าเราลืมเพี้ยนเก่าไปนะคะเพี้ยนใหม่กว่าจะมาเข้าใจเราเนาะอันนี้เรารู้จักกันมานานแล้วจ้ะเราก็ต้องพยายามรู้จักกันไปต่อเนาะเดี๋ยวออกไปข้างนอกนะคะ คุณชายใหญ่ไม่รู้ว่าอยู่รับชมจากที่ไหนเนาะคุณชายใหญ่เนาะอยากรู้จักอะจ้ะ แต่ก็เล่นอยู่ใช่ไหมไม่ไลฟ์สดก็ได้จ้ะยายเลยก็เห็นบางท่านเนาะก็ลงคลิปยาวเยอะๆนะคะคุณชายใหญ่เนาะ ถ้าถ้าเราลงคลิปยาวเยอะๆแหละยายเลยถึงใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะคะแม่นาลีเนาะ แม่นาลีมีความรู้อะไรไหมมาแบ่งปันกันก็ได้นะคะ คุณยายจัดไปเยอะๆเลยจ้ะ ถ้ามีเวลาก็จัดลงจัดลงเลย <laughs> ยายเลยก็บางทีอาจลืมเนาะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ พิมพ์ภาษาไทยให้ยายเลยด้วยจ้ะคุณภาษาอังกฤษเนาะกำลังรับชม <laughs> สวัสดีให้เราทำอะไรบ้างเนาะมันก็อยู่ในแดชบอร์ดของเรานั่นแหละจ้ะ เหมือนยายเลยเข้าไปได้ ดูอาจารย์ท่านหนึ่งนะที่ยายเลยไปดู story ของยายเลยนะมันก็บอกว่าไม่มีรายการแต่ก็มันไม่มีจุดที่สีสีน้ำเงินนะคะ เราเราจะไป ไปหาเพื่อนจ้าใช่ใช่ใช่ไปหาเพื่อนเราไปตอบคอมเมนต์เราดีกว่าเนาะคนดีกว่าเรามานั่งไลฟ์เป็นชั่วโมงค่ะ เน็ตไม่ดีจ้าหมุนติ้วติ้วเลย <laughs> ปวดหัวจังเลยจ้ะถ้าเน็ตไม่ดีเนาะเน็ตเนาะยายเลยก็ไม่ได้ไปเห็นบ่อยนะคะมันมันไม่เหมือนใน Facebook เนาะใน Facebook เนี่ยจะจะเจอกันบ่อยอะจ้ะจะเห็นกัน